สวัสดีท่านผู้ชมที่มาติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้กับช่อง mhen789 นะครับ วันนี้อ่ะช่อง mhen789 จะมีข่าวยิ่งใหญ่และช่องเลยอะครับ คือช่อง mhen789 เปลี่ยนหน้าหลังนะครับ ดูนะครับทุกคนที่เห็นตอนนี้คือเนาะเป็นตัวละครในเคนชินนะครับ นี่ผมมีให้เลือกนะทีมงานให้เลือกกันมาหมดแล้วนะ ทีมงานช่องผมไปเลือกกันมา แล้วก็ต้องขอบคุณพรีมคุณชื่อพรีมนามสมมุตินะครับ คุณชื่อว่าพรีมนะครับ ก็ขอบคุณเขามากเลยนะครับ ที่ช่วยกันหานะครับ แล้วก็ผมมาหาเองหลายอันนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นอันที่ผมหามาเองหมดเลยนะเนี่ย อันนี้เพื่ออันนี้น้อง อันนี้นามสมมุติพรีมเขาหามาได้นะครับ สองสามนะครับ อันนี้ผมหาเองสี่อันนี้ผมหาเองนะครับ อันนี้พรีมเขาหาให้นะคะหกอันนี้เขาหาให้ คือเราจะเลือกกันนะครับ ใครจะเอารูปนี้กดหนึ่งนะครับ เอารูปนี้กดหนึ่งนะครับ รูปนี้ <laughs> กดสองนะครับ รูปที่สี่รูปสามนะครับ กดสามนะครับ รูปนี้กดสี่นะครับ รูปห้ากดห้านะครับ รูปนี้กดหกนะครับ โอเคนะครับทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีครับฝากต้องเลือกรูปกันหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจกันหน่อยนะ เลือกรูปเยอะๆนะครับ เลือกรูปไหน รูปไหนมียอดวิว แบบยอดคนที่กดอะมากที่สุดนะครับ ผมจะใช้อันนั้น โอเคนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ